สอนทำเผ่าสัตว์ V2 และหมัดสายฟ้า V2 ใน map King Legacy ถ้าน้องพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย Barber Shop บริการ Roblox พรีเมียมผ่านระบบ ID Pass พร้อมรับกด game pass ทุก map ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Anime Vanguard และยังมีบริการไก่ตัน map King Legacy ทุกรูปแบบ ยังไม่หมด ID ไก่เงิน ไก่เบส map Fisch เขาก็มี ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลย ก่อนที่จะไปทำเผ่าสัตว์แล้วก็ไปทำหมัดสายฟ้า V2 นะครับผมพี่ขออนุญาตไปซื้อหมัดสายฟ้า V1 ก่อนนะครับผมมาตรงนี้เลยครับผม ตามพี่มาเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะแรกนะครับผมของโลก 2 นะElectro Master ครับผม ต้องการเงิน 3.5 ล้านนะครับผม อย่าลืมเตรียมตังไว้ด้วยนะครับผม ถ้าใครไม่มีก็รีบไปฟาร์มไว้นะครับผม มา ซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตอัพ stat ใหม่ก่อนนะเพราะว่าหมัดพี่ไม่ได้อัพเลย re stat มาครับผม ฝากเขาให้ กดมา 1,500เอาดาบไป ดาบอัพไปน่าจะตันเลยนะครับผม ดาบอัพตันแล้วก็เลือดอัพตันไปนะครับผมจังหวะนี้พลังต่อสู้หมัดเอาเป็น 1,500 ก็พอนะครับผมนอกนั้นก็ใส่ผลให้หมดนะ skill แรกนะผม skill Z ไม่ค่อยเท่าไหร่ skill X กระโดดย่ำกระหม่อม skill C ล่ะ skill C พุ่งนะครับผมส่วน skill V กระโดดทำ damage AOE นะก็จะประมาณนี้นะผม อ่ะนี่ก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาทำหมัดสายฟ้า V2 นะครับผม ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่าสัตว์นะครับผมมันจะไม่สามารถมารับ quest ตรงนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำเผ่าสัตว์ V2 ซะก่อนนั่นเองครับผมอันดับแรกนะผมเราก็ต้องมาสุ่มเผ่าก่อนนะกับ NPC ตัวนี้นะครับผมเฮกเตอร์นะ ใช้ gem ประมาณ 35 gem ในการสุ่มเผ่า1ครั้งนะครับผมปราบไว้ตอนนี้ก็พี่สุ่มไปแล้ว เผ่ามนุษย์ไม่ใช่ครับผมต้องสุ่มใหม่ เผ่าปลาโอ้ยเสีย gem ฟรีว่ะ ขอเผ่าสัตว์เลยได้หรือเปล่า นี่ไง Animal มาแล้วผมเผ่าสัตว์เราก็ได้เผ่าสัตว์ V1 แล้วนะ และนี่คือสิ่งของที่จะต้องเตรียมนะผมสำหรับเผ่าสัตว์ V2 นะก็ตามนี้เลยนะผมส่วนหมัดสายฟ้า V2 ก็ตามนี้เลยนะผมและ Dragon Orb นะครับผมหาจากบอสในเกาะกะโหลกนะครับผมชื่อบอส Elite Skeleton นะมาผมเราก็มาเริ่มทำเผ่าสัตว์ V2 ก่อนนะครับผม มาที่จุดแรกนะครับผมมาที่เกาะฟิโอเล่นะมา เกาะนี้นะผมมาตรงกลางนะมันจะมี NPC ตัวนี้นะผมเป็นน้องกระต่ายนะผมจุดรับ quest ที่1นะ เสียแครอท8อันแล้วก็เงินอีก 500,000นะผมปราบคุยไปเลยจ่ายไปนั่นแหละ ไปกันต่อจุดที่2ครับผมจุดที่2จะอยู่หน้าเกาะฟิโอเล่นะผมก็คือตึกนี้นั่นเองเข้าไปเลยนะครับผม NPC จะอยู่ด้านในนะ อันนี้จุดที่2ก็เสียแครอท16 อันนะครับผมก็จ่ายไปเลย ถ้าใครฟาร์มแครอทมาตามที่พี่บอกแล้วก็ easy ครับผม จ่ายไปได้เลยนะ ไปจุดที่3นะผม จุดที่ 3 จะอยู่ข้างบนนี้นะ ไหนเอ่ย ตรงนี้ตรงนี้ ข้างบนข้างบนนะครับผม มาตรงนี้แล้วก็อ้อมมาด้านซ้ายนะครับผม NPC จะอยู่ซ้ายมือนะ จะอยู่ใกล้ๆพุ่มไม้อ่ะ ตรงนี้นะครับผมป้าเขาให้ จุดที่ 3 เสียแครอท32 อันนะครับผม ก็จ่ายไปเลยนะครับผม แครอทเรามีเยอะนะครับผม เอาง่ายๆคือฟาร์มมาแล้ว ไปกันต่อจุดที่4นะครับผม จะอยู่ทะเลทรายนะ เกาะทะเลทรายจะอยู่ตรงนี้ครับผม เกาะ 3001 นะครับผม จะอยู่หน้าเกาะเลยนะ NPC อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผม NPC จุดที่ 4 นะ ก็คุยไปเลยครับผม เสียแครอท64 อันนะ จะเป็นเผ่ามิ้งระดับ 2 แล้วครับผม ไปกันต่อฮะ จังหวะนี้เราก็มาที่เกาะลาวากับเกาะหิมะนะ เป็นครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับผม NPC จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นจุดที่ 5 นะ นี่ไง นี่ไง NPC ตัวนี้เป็นหูกระต่ายนะผม ดูดีๆนะ NPC ดูรอบๆนะครับผม บริเวณแถวนี้นะ ก็คุยไปเลยครับผม จุดที่ 5 เสียไป 128 อันนะครับผม ขอบคุณมาก ดีมากดีมาก ไปกันต่อจุดที่ 6 ครับผม เกาะบิ๊กมัมนะครับผม จะอยู่ตรงนี้นะ หลังบอสบิสกิตแมนนะครับผม นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับผม มาถึงแล้วก็คุยได้เลยครับผม จุดที่ 6 เสียแครอท256 อันนะ จ่ายไปเลยวู้ฮู้เผ่ามิ้งระดับ 3ระดับ 3 เรียบร้อยครับผม ไปกันต่อจุดที่ 7 นะครับผม จุดที่ 7 จะอยู่ที่เกาะกะโหลกนะ นี่ เป็นเกาะกะโหลกนะครับผม เป็นเกาะไคโดนั่นเอง เกาะใกล้ๆกันนะครับผม จุดที่ 7 คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับผม เสียแครอท512 อัน ปักเข้าให้ โอ้โห เยอะจัดเลย ไปกันต่อจุดที่ 8 นะครับผม เป็นเกาะ Soldier Headquarter นะครับผมNPC ก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับผม ของปราสาทนั่นเองนะ ดูรอบๆ นี่ปราสาทอยู่ตรงนี้นะครับผม NPC ตั้งอยู่ตรงนี้เลย ใต้ต้นไม้นะผม เราเจอ NPC แล้วก็เข้าไปคุยเลยครับผม เสียแครอท 1,024 อันนะ จ่ายไปเลย ได้เผ่ามิงระดับ 4 มาแล้วครับผม ไปกันต่อครับผม จุดที่ 9 นะครับผม จะเป็นเกาะนี้นะครับผม Pirate School นั่นเองครับผมNPC ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ข้างบนนี้เลยนะผม จุดที่ 9 เราเจอแล้วก็คุยไปเลยครับ NPC ก็จะมีหูกระต่ายเหมือนกันนะ 2,048 อันนะครับผม จ่ายไปเลย โอ้โห เยอะจัด ไปกันต่อครับผม จุดที่ 10 นะครับผม จุดที่ 10 จะเป็นเกาะนี้นะครับผม เกาะเริ่มต้นเรา จะอยู่มุมคุกนะครับผม นี่ไง มันแอบอยู่ในนี้นะครับผม จุดที่ 10 นะ เสีย 4,096 อัน เผ่ามิงระดับ 5 แล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปส่ง quest สุดท้ายนะครับผมที่เกาะฟิโอเล่นั่นเองนะ มาจุดบอสโดฟามิงโก้นะครับผม ตรงแท่นข้างบนนี้นะ ตรงจุดส่งจะอยู่ข้างล่างนะครับผม จะเป็นบ้านเล็กๆตรงนี้นะครับผม เราก็เข้าไปเลยนะครับผม พอเข้ามาเสร็จก็จะเจอ NPC ตัวนี้นะผมก็คุยไปเลยนะผม แล้วก็คุยไปเลยครับผมข้าจะมอบพลังที่แข็งแกร่งให้กับเจ้า เป็นการตอบแทนโว้วสุดยอดนะผม อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะผมสำหรับเผ่ามิ้ง V2 นั่นเองนะ ความสามารถก็คือจะวิ่งเร็วขึ้นพุ่งไกลขึ้นแล้วก็เพิ่มความแรงของหมัดอิเล็กโตนิดหนึ่งนะ หลังจากที่เราได้เผ่ามิ้ง V2 มาแล้วนะผมเราก็มาจุดรับ quest หมัดสายฟ้าเลยแล้วกันนะผมปากห้อยนี่จุดรับ quest หมัดสายฟ้า V2 เสียแค่หลอด300 อันนะจ่ายไปปากห้อย เห็นไหมเราสามารถคุยได้แล้วเพราะว่าเรามีเผ่ามิ้ง V2 แล้วนั่นเองครับผมหลังจากนั้นเราก็มาตีบอสนะผมด้านล่างนี้นะ ไหนอ่ะอ๋อตัวนี้นี่ไง ตีบอสให้ครบ10ตัวนะอันนี้เป็นบอสตัวแรกนะผมใช้หมัดสายฟ้าเอาไว้ last บอสนะครับผมใช้อะไรตีก็ได้นะแต่ว่าเราต้องเอา damage สุดท้ายเป็นหมัดสายฟ้านะครับผมถ้า quest เราได้นะผมมันจะขึ้นอิเล็กโตระดับ1นะเห็นไหม ไปกันต่อตัวที่2ครับผมมาโซนที่คุกนะนี่ตัวที่2นะผมจะอยู่ตรงนี้นะ ไอตัวบอสที่ชื่อบีนนะผมเวล2008นะผมก็เหมือนเดิมครับตีจนเลเวลขึ้นระดับ2นะหมัดสายฟ้าเห็นไหมอันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับผมก็ไปตัวที่3ได้เลยนะ ตัวที่3ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ข้ามฟากมาฝั่งทะเลทรายนะ ไหนวะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมข้ามมาฝั่งนี้ทะเลทราย ถ้าใครเวลผ่านๆแถวนี้น่าจะรู้นะครับผมบอสตัวนี้อยู่ตรงไหน นี่ไงตัวนี้ตัวที่3นะครับผมบอสเมจินะ ก็ฆ่าไปเลยครับผม ถ้าขึ้นเป็นอิเล็กโตระดับ3แล้วก็ไปตัวถัดมาตัวถัดมาจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมเป็นตัวที่4ก็จัดการไปเลยครับผมปรับให้ต้องใช้หมัดสายฟ้าลัดนะครับผม เป็นระดับ4แล้วครับผม ไปตัวถัดมาเลยครับผมตัวที่5นะครับผมตัวที่5ที่อยู่มุมจะอยู่มุมแถวทำผล V2 นะครับผมก็จะชื่อว่าบอสจอยนะครับผมอันนี้เป็นตัวที่5นะเราก็จัดการไปเลยครับผมถ้าหมัดอิเล็กโตขึ้นระดับ5ก็แสดงว่าเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะไปกันต่อตัวที่6ครับ ตัวที่6จะเป็นบอสไคโดนะครับผมเราต้องมาที่สกูไอแลนด์นะครับผมเป็นเกาะกะโหลกนั่นเองครับผมมาตรงนี้เลยนะครับผมจะเป็นจุดเสกบอสไคโดนั่นเองนะ การที่เราจะเสกบอสไคโดได้เราต้องมี Dragon Orb ด้วยนะครับผมตอนที่พี่บอกเตรียมของไว้ข้างแรกนะครับผมนี่เป็นไง Dragon Orb นะครับผม Dragon Orb จะมาตีบอสอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผมลองไปตีได้นะครับผมถ้าใครไม่มีนะ นี่ก็เสกมาเลยครับผมตัวที่6เรียบร้อยอิเล็กโตระดับ6แล้ว มา ค่อนข้างจะตียากนะต้องให้เพื่อนมาช่วยตีเนี่ยอันนี้พี่ตีคนเดียวนะผมโอ้โหเกือบไม่ตายนะแต่ว่ามีแบบ มีโปรมาช่วยตีนิดนึงนะพี่เสกมาปุ๊บก็มีโปรเลยนะครับผมระดับที่8เป็นที่เรียบร้อยครับผมตีให้ครบ10นะครับผมตีให้ครบระดับ10นะครับผม และเมื่อถึงระดับ10เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไปคุยกับ NPC ที่เกาะฟิโอเล่ได้เลยนะครับผมจะเป็นบ้านที่อยู่บนเกาะนี้นะครับผม นี่ไง อีรัสนะครับผม NPC ตัวนี้นะครับผม ก็ซื้อได้เลยนะผม 25 ล้านเบลีโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตราย เรามาทดสอบกันบ้างครับผมว่ามันเป็นไงบ้าง skill Z ครับผมอ๋อเป็นเรียกสายฟ้ารอบตัวนะครับผม skill X ชาร์จยิงนะครับผมอุ้ยยิงสายฟ้าได้ด้วยเหรอดีดี skill C นะครับผมเป็นการ blink นะ ส่วน skill V ก็ blink ชาร์จนะครับผมอ๋อมีสายฟ้ารอบตัว แล้วก็ตามด้วย Z น่าจะได้นะตัดเคนน่าจะดีนะครับผม skill X ยิงสายฟ้าไป skill C เป็น blink นะครับผม2จังหวะนะค่อนข้างไกลนะผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการทำเผ่ามิ้ง V2 แล้วก็หมัดสายฟ้า V2 นั่นเองนะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า